เจออินโด อินโดเนี่ยเขาก็ชนะ สิงคโปร์มานะอินโดนีเซียเขาชนะสิงคโปร์มาคิดว่าเขาก็คงได้ใจพอสมควรแต่ว่า ระยะนี้เนี่ยถ้าเทียบชั้นกันแล้วเนี่ยเขาคงจะ เป็นรองเรานะฮะแต่ว่าผมไม่อยากให้เราคิดว่าเราเป็นต่อนะคิดว่าเราคงจะต้องไม่ประมาทแล้วก็เตรียม เตรียมตัวอย่างเต็มที่ที่จะเอาชนะนัดนี้สำคัญมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเราผ่านมาถึงขั้นตรงนี้แล้วเราเก็บคะแนนเต็ม ในรอบแรกมาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนัดนี้ก็ถือว่าเป็นนัดสำคัญและก็ต้องเอาชนะให้ได้ เพื่อจะเข้าไปชิงเหรียญทองซึ่งเราตั้งความหวังไว้นะครับความจริง ตอน นัดนัดเนี่ยผมก็จะตั้งเงินอัดฉีดเป็นเป็นเงินแบบเป็นแรงจูงใจให้กับน้องๆเขาล้านหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาชนะนะครับ แล้วก็ ถ้าแชมป์ถ้าแชมป์เนี่ยเขาได้สิบล้านนะครับ
ทั้งเหรียญมา